ราชสีห์หนู และหมีขี้เซา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวขจี มีเจ้าหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ และมีหมีตัวเบ้อเริ่มอาศัยอยู่ในถ้ำข้างๆ เจ้าหมีตัวโตผู้จำศีลอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว ยังคงนอนหลับต่อไป และกรนเสียงดังมาก วันหนึ่ง เจ้าหนูตัวน้อยจึงไปปลุกเจ้าหมีขึ้น เพราะเสียงกรนดังลั่นของเจ้าหมีทำให้เขานอนหลับไม่ได้เลยตลอดฤดูหนาว
เจ้าหมี คุณพี่หมี นี่ฤดูร้อนมาเยือนแล้ว นายตื่นได้แล้วนะ ตอนนี้เลย
อย่างไรก็ตาม เจ้าหมียังคงนอนต่อไป เจ้าหนูตัวน้อยจึงเดินเข้าไปหาหมีพร้อมกับแตร และเป่าแตรเสียงดังอย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าหมีก็ยังคงนอนหลับต่อไป ในขณะที่เจ้าหนูตัวน้อยกำลังเดินอยู่ในป่าด้วยอาการอดหลับอดนอน เขาก็พบกับเพื่อนสัตว์อีกหลายตัว เกิดอะไรขึ้นเจ้าหนูน้อย ทำไมดูเศร้าจัง
โอ้ยอย่าถามเลยทั้งฤดูหนาวไม่ได้นอนเลยเพราะเสียงกลของเจ้าหมีเนี่ยฤดูร้อนก็มาถึงแล้วแต่เจ้าหมียังไม่ตื่นอีกอะ
เอ๊ะ เจ้าสิงโตราชาแห่งป่าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ
ฮะอ่ะอ่ะทำไมข้าต้องไปคุยกับเขาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเจ้าสิงโตคำรามเสียงดังมาก ใครได้ยินก็สะดุ้งตื่นกันหมด ถึงแม้ว่าเจ้าหนูจะรู้สึกหวาดกลัวกับความคิดนี้ เขาก็ไปหาสิงโตราชสีห์แห่งป่า เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เจ้าสิงโตนอนหลับอยู่ในถ้ำ เจ้าหนูตัวน้อยรู้สึกหวาดกลัวมากเมื่อได้เห็นสิงโตตัวใหญ่ เขาจึงตัดสินใจยกเลิกแผนแล้วกลับบ้านแทน แต่ทันใดนั้นเขาก็เผลอไปสะดุดกิ่งไม้ข้างหน้าเขาให้ และเขาก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ
เสียงอะไรนะเจ้ามาทำอะไรในถ้ำของข้า เออเอ่อราชสีห์แห่งป่าข้าขออภัยที่ปลุกท่านขึ้นมาคือคือคือข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน นะนะ เจ้ายังตัวโตไม่พอที่จะกินเป็นขนมได้เลยเจ้าหนูทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย ท่านราชสีห์ผู้น่าเกรงขามข้าอยากให้ท่านไปปลุกเจ้าหมีตัวใหญ่เพื่อนบ้านของข้าหน่อยอ่ะเขาไม่ยอมตื่นจากการจำศีลเลยไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามอ่ะเพราะข้าตัวเล็กเสียงข้าก็เล็กปลุกเขาไม่ได้แต่ท่านคำรามครั้งเดียวทุกอย่างก็จะจบแล้วอ่ะ ข้าไม่มีเวลามาช่วยเจ้าหนูตัวเล็กไร้ประโยชน์อย่างเจ้าหรอกนะ ข้าเป็นราชสีห์แห่งป่านี้
เจ้าสิงโตเดินจากไปโดยไม่ช่วยเหลือเจ้าหนู เขาเดินไปที่มุมถ้ำที่ไม่มีใครมองเห็น เขาเอนตัวลงพิงต้นไม้และเริ่มเกาอย่างรุนแรง
โอ้ย
เจ้าสิงโตรู้สึกคันมากจนไม่อยากให้ใครเห็นตัวเองในสภาพนี้เพราะเขาคือราชาแห่งป่า
โอ้ โอ้ยโอ
ในอีกด้านหนึ่ง
้
เจ้าหนูตัวน้อยก็เดินทางกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย
โอ
และได้ยินเสียงหวีด้ดังมาจากป่าลึก
ย หลังนี่มันคันไปหมดแล้วโอ
ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินตาม้เสียงนั้นไป
ย
และไปเจอเจ้าสิงโตเข้า เจ้าสิงโตกำลังเกาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เจ้าหนูจึงรีบเข้าไปหาสิงโต เมื่อสิงโตเห็นเขา สิงโตก็รีบหยุดทันที แต่ดูก็รู้ว่าเขายังคงเจ็บปวดและไม่สบายตัวจากอาการคันเป็นอย่างมาก
เป็นอะไรเหรอท่านสิงโต ข้าไม่รู้เจ้าหนูข้าไม่รู้ข้าหยุดเกาไม่ได้เลยอ๋อโอ้ยโอ้ เจ้าต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมเจ้าหนูโอ้ย
เจ้าหนูจ้องมองสิงโตอย่างระมัดระวัง และเห็นเห็บหมัดตัวน้อยมากมายกระโดดไปมาอยู่ในขนของเขา ณ ตอนนั้นเอง เจ้าหนูก็เข้าใจว่าทำไมสิงโตถึงได้คันคะเยอขนาดนี้
อ๋อท่านมีเห็บหมัดนี่เองเดี๋ยวข้าช่วยเองนะ โอ้ยเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไงเจ้าเป็นแค่หนูอย่ามายุ่งกับข้าโอ้ยโอ้ย
เจ้าหนูตัวน้อยกระโดดขึ้นไปบนหลังสิงโตอย่างกล้าหาญโดยไม่สนใจคำพูดหักหานน้ำใจของสิงโต
โอ้ ยทำอะไรน่ะ ออกไปนะเอ้ย
เจ้าหนูเริ่มปีนผ่านขนฟูหนาของสิงโตและกำจัดหมัดออกไป แต่นี่ทำให้เจ้าสิงโตยิ่งคันขึ้นไปอีก เขาเริ่มใช้อุ้งเท้าเกาตัวเอง
อ่ะเฮ้ยหุยเออ
เจ้าสิงโตทนอาการคันไม่ไหวจึงเอนตัวพิงต้นไม้และเริ่มไถไปมาซ้ายขวา
โอ้ไม่นะเกือบแบนไปแล้วไงโอ้ยข้าหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ยิ่งเจ้าวิ่งไปข้าก็ยิ่งคัน ออกไปนะเจ้าหนู
เจ้าสิงโตวิ่งไปใกล้ทะเลสาบเขารีบกระโดดลงไปในน้ำเจ้าหนูที่อยู่บนหลังเกือบจมน้ำตาย
ท่านสิงโตขึ้นจากน้ำซะไม่งั้นข้าจะจมน้ำตายแล้ว
ราชสีห์แห่งป่าขึ้นมาจากทะเลสาบแต่จากนั้นเขาก็สะบัดให้ตัวเองแห้งเขาสะบัดแรงและเร็วมากจนเจ้าหนูแทบเกาะสิงโตไว้ไม่อยู่
ข้าเกือบจะเอาหมัดออกได้หมดแล้วท่านสิงโต เหลือนิดเดียว เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
ในที่สุดเจ้าสิงโตก็หยุดตัวเอง ในขณะนั้นเจ้าหนูก็โยนหมัดตัวสุดท้ายทิ้งไปได้พอดี
ท่านรู้สึกยังไงบ้าง
เออ มันเหมือนจะไม่คันแล้วนะ
เพราะข้าทำความสะอาดเห็บหมัดให้ท่านหมดแล้วไงล่ะ
เจ้าสิงโตรู้สึกอับอายที่ทำตัวหยาบคาย
ตอนที่เจ้าขอให้ข้าช่วยข้าดูถูกเจ้าเจ้าหนู แต่เจ้าก็ยังทำทุกอย่างเพื่อช่วยข้าจากอาการคันนี่ ขอบคุณมากนะข้าเคารพเจ้าจริงๆ
ด้วยความยินดีท่านสิงโต
มากระโดดขึ้นหลังข้ามาแล้วข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน
เมื่อเจ้าหนูตัวเล็กและเจ้าสิงโตตัวใหญ่มาถึงบ้านของเจ้าหนู พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรนดังสนั่นลั่นออกมาจากถ้ำของเจ้าหมี
ฮะนั่นเสียงอะไร
จากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปในถ้ำ
อ่าเจ้าพูดถูกเจ้าหนู ฤดูร้อนมาเยือนแล้วแต่เจ้าหมียังนอนอยู่อีกเราต้องปลุกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ราชสีห์แห่งป่าสูดหายใจเข้าลึก และปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลังออกมาใส่หูเจ้าหมีตัวใหญ่ ผืนถ้ำของเขาถึงกับเคลื่อนที่เลยทีเดียว ด้วยเสียงคำรามอันทรงพลังนี้ เจ้าหมีจึงตื่นขึ้นในที่สุด แล้ววิ่งออกจากถ้ำไป ฮะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น พระอาทิตย์มาแล้วเหรอ ฤดูร้อนมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ ในขณะที่เหล่าสัตว์ป่าหัวเราะไปกับท่าทางน่าขำขันของเจ้าหมี เจ้าหนูตัวน้อยก็ดีใจมาก ที่ในที่สุดเสียงกรนก็หมดไปสักที ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขาได้แต่กระโดดไปมาและชื่นชมตัวเอง เขาชอบพูดคุยว่าตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ
ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ ใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ
เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้
ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะเหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ
ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไป เขาจะพูดว่าฉันวิ่งได้เร็วมาก ไม่มีใครแซงฉันได้หรอก คำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า โอเค เขาอาจจะวิ่งเร็วที่สุดจริงๆ แต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย
ต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง
คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่าเข้า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลาหนึ่งวันในการไปถึงจุดหมายเดียวกันกับที่กระต่ายสามารถไปได้ภายในเวลาหนึ่งนาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาไปหาสัตว์ตัวอื่นๆและบอกว่าเขาอยากจะแข่งขันกับกระต่าย
นายอยากแข่งกับเขางั้นเหรอ สัตว์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดยังเอาชนะกระต่ายไม่ได้เลย นายจะชนะได้ยังไง เรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เต่าไปหากระต่าย
สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว
กระต่ายถามด้วยความสงสัย
แล้วนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า คือนั่นเป็นสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน
ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่น จนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกันไปทั้งป่า
กับฉันเนี่ยนะ จะวิ่ง จะแข่งวิ่ง ล้อกันเล่นหรือเปล่า นายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไม่แข่ง เราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม ได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน
เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไป เจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น สัตว์ทั้งหลายมาถึงลู่แข่งวิ่ง พวกเขาเห็นเต่ามารอที่เส้นเริ่มต้น พร้อมออกตัว ด้วยความมั่นใจ เจ้าเต่ายิ้ม
บอกฉันทีเถอะว่านายจะเอาชนะกระต่ายได้ยังไง ถ้าเขาทั้งหยิ่งยโส และชอบคุยโว อย่างที่พวกนายว่าล่ะก็ การแข่งขันนี้ก็คงจะไม่ยากเลยล่ะ
หลังจากนั้นไม่นาน โดยท่าทางโอหังของเขา กระต่ายก็มาถึงสนามแข่ง พร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ
มาแข่งให้จบๆไปเถอะ ฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อย พวกเขาก็เข้าที่
ใครไปถึงเส้นสีแดงที่ปลายป่าก่อนเป็นผู้ชนะ
เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาณเริ่ม เจ้ากระต่ายพุ่งตัวออกไปราวกับลูกศร ในขณะที่เจ้าเต่าเริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอย สัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว หลังจากวิ่งไปสักพัก กระต่ายหยุดและมองไปข้างหลัง แต่เขาไม่เห็นอะไรเลย
สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยคืนนี้ซะแล้ว ฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า
กระต่ายกินแครอทจนเสร็จ มองไปที่ถนนและเห็นเต่ากำลังมาจากไกลๆ ด้วยรอยยิ้มแสยะ เขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว
ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้า งั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และเงียบสักหน่อยดีกว่า
ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะ กระต่ายพลอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมาก แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน ในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่าย เขาเห็นว่ากระต่ายกำลังหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุดสักพักหนึ่งกระต่ายตื่นขึ้น เมื่อเขามองไปข้างหลัง เขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว
มองไม่เห็นเต่าเลย สงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้ว <laughs> แข่งให้จบๆไปเลยแล้วกัน
ในขณะที่กระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆ เขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเขาไปซะแล้ว อันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วยกระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รออยู่ที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขาโยนเต่าขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขันเดินไปหากระต่าย
คุณกระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่า และผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเลิกโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน ฉันควรจะกลับแล้วล่ะ บ้านฉันต้องเดินทางไปอีกไกล
เจ้าเต่ายิ้มและเริ่มออกเดินทาง กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดีและรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวดและก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย